ที่ประชุมสปช.ลงมติเอกฉันท์เลือกนายเทียนฉาย กีระนันท์เป็นประธานสปช.การประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ครั้งแรกโดยนายจเรพันธ์เปลืองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการสภาปฏิรูปได้เชิญสมาชิกผู้มีอาวุโสสูงสุดขึ้นทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมชั่วคราวคือนายพารณอิสระเสนาณอยุธยาที่อายุ 87 ปีขึ้นเป็นประธาน จากนั้นที่ประชุมรับทราบพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศแต่งตั้งสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติจำนวน 250 คนและสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติได้กล่าวปฏิญาณตนต่อที่ประชุมก่อนเริ่มปฏิบัติหน้าที่ เมื่อเข้าสู่วาระการเลือกประธานสปช.และรองประธานสปช.นายชัยชิดชอบได้เสนอชื่อนายเทียนฉาย กีระนันท์เป็นประธานสปช.ขณะที่นายชาลีเจริญสุขสปช.ฉะเชิงเทราได้เสนอชื่อนายอลงกรณ์พลบุตรแต่นายอลงกรณ์ได้ถอนตัวทำให้นายเทียนฉายได้เป็นประธานสปช.โดยไม่มีคู่แข่ง